เล่นงานใครไม่เล่น ทำมันใครทำไม่ทำมาทำกับเสื้อแดง คิดผิดครับ เสื้อแดงมีทุกหัวละแหง มาวันนี้เยอะแยะ ตั้งแต่ตั้งประเทศขอนแก่นมาไม่มีคนมาเยอะขนาดนี้หรอกครับหลังเลือกตั้งแล้ว นี่คือประชาชนตื่นตัวทางการเมือง สมัยก่อน หาคนมาฟังสองสามคนไปปราศัยที่บ้านก็ไม่มีใครมาฟัง ผมไปกับผู้สารพลเนี่ยครับ ผู้ไปบอกหอกระจายข่าวผมบอกศาลากลางบ้าน สวัสดีครับเสาศาลา สวัสดีครับ แม่ยายหนึ่งตำหูกอยู่โอ้ยออกไปเบิ่งเล่าแน่มัน ผมอยากเป็นผู้แทนครับให้ผมเป็นนะครับ ได้เป็นผู้แทนครั้งแรกปีสองพันสามสิบเอ็ด ครั้งแรกปีสองหกลงแล้วแต่ไม่ได้ ได้คะแนนสูสีกับคนได้ที่หนึ่ง ร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์มาจากกรุงเทพได้หกหมื่นเก้าพัน ผมได้คะแนนสูสีมากได้ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ คะแนนครับ เราสู้กันมา เพราะความศรัทธาความเข้าใจกันระหว่างผู้เลือกกับผู้เสนอตัว ชีวิตนี้ผมถึงไม่ลืมพวกท่าน ผมเกิดได้เพราะคนขอนแก่น ถ้ามีเวลาผมจะต้องไปกราบเท้าทุกคนครับพี่น้องครับ คนขอนแก่นให้กำเนิดชีวิตทางการเมืองผมผมจะทรยศกับคนขอนแก่นไม่ได้ ชีวิตนี้มอบให้ประชาธิปไตย ขอเตือนผู้มีอำนาจทั้งหลาย อย่าดูถูกชาวบ้าน คุณอย่าดูถูกขอนแก่นอย่าดูถูกอุดรพรุ่งนี้ผมไปชัยภูมิ ไปที่ไหนแน่นอย่างนี้ครับ เขารอว่าปันไดสิเอาจะเถื่อนะคู่บาบัด ย่อย่อแย่แย่ไว้พวกเจ้าเลย บ่ได้ใจไม่ใหญ่เลยบัด บางคนนี่เจ้าเสียอย่างไรไม่ใหญ่จักพะนะ มันยังเครียดอยู่ในใจ เห็นบักเทพออกทีวีอยากตีโทรทัศน์ถิ่มบ่ได้เนี่ยหูจักบ่ได้ ความไม่ชอบกลายเป็นความเกลียดครับ พี่น้องครับ แบบคุณสุทินคลังแสงพูดต้องรักษารัฐบาลไว้ คุณยิ่งลักษณ์ยิ่งเป็นยิ่งดีครับ โดยเฉพาะไปยืนอยู่ใกล้เด็จนสั้นครับลองงามงาม ผมยืนคักแล้ว ขาวเว้ยขาว บ่ได้คือต่อแนวนั้นดอก เรื่องเด็ดวะแน่ปะวะเรื่องเด็ด พี่น้องครับปรบมือให้นายกคนสวยของเรายิ่งลักษณ์ชินวัตรครับ ไม่ใช่สี่สิบห้าวันเป็นนายกนะครับเขาเตรียมตัวมานานแล้วตระกูลนี้ เขาเป็นตระกูลนักการเมืองเขาบริหารเงินมาหมื่นกว่าล้าน ยิ่งลักษณ์ไม่พูด ดีแล้ว ทักษิณชมให้ผมฟังว่ายิ่งลักษณ์เป็นนายกดีกว่าเขา เพราะทักษิณ เขาพูดมาสองประโยคทักษิณคืนไปห้าประโยค เตะคืนเลย ยิ่งลักษณ์เฉยมันอยากว่าว่าไป มาเป็นนายกตอนแรกน้ำท่วม เราบ่ได้สั่งมาเด่นน้ำมันมาเองนี่เนี่ย แก้ปัญหาน้ำท่วมโอ้ยพี่น้องครับ ถ้าอำนาจทุกอำนาจนั้นไปด้วยกันได้มันก็แก้ได้ พ่อจะเข้ากรุงเทพผู้ว่ากรุงเทพไม่ให้น้ำเข้ากรุงเทพครับ หม่อมเอ๋อเนี่ย จะไปสุพรรณบุรีแม่น้ำท่าจีนทางขวามือเขาพ่อใหญ่อย่างนั้นความสูงว่าถึงก็บ่ให้เขาสุพรรณครับ จะเข้าพระรามหกตรงไปทะเลจะไปซ้ายมือบางปะกงหม่อมเอ๋อก็ไม่ให้ เที่ยวนี้นะครับผู้ว่ากทมต้องเป็นของเพื่อไทย เราย้ายทะเบียนบ้านไปกรุงเทพก่อนดีไหมเนี่ย แล้วค่อยย้ายกลับคืนมา ต้องเอาอำนาจนี้มาครับ เดี๋ยวนี้พี่น้องที่เคารพผมไม่ได้หนีท่านไปไหนนะครับ ร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุง เชิญผมไปเป็นรองประธานโซนธนบุรี ผมไปอยู่กับพ่อใหญ่เฉลิมครับปราศัยวงเวียนใหญ่ เพราะธนบุรีเราไม่ได้สักคนสิบคนครับเอาสุธรรมแสงปทุมกาดิศรไปช่วย ปราศัยกันสู้กันครับ แต่ผมว่าโอ้ยายผมอยู่ดนไหลผมบอกไทยบ่แข็งแรง ให้ผมกลับไปอยู่บ้านเนี่ย ผมบอกพี่น้องครับผมไม่ได้มาลงเลือกตั้งแล้ว เพราะสสที่เป็นรุ่นนี้ดีที่สุดของเมืองขอนแก่นครับทุกคนครับ ดีที่สุด ผมไว้ใจที่สุดทุกคนเห็นหน้าที่การงานเห็นการเริ่มต้นดีที่สุด ประชุมสภาสนใจหน้าที่ ผมไม่จำเป็นต้องมาลง ผมต้องหนุนรัฐมนตรีภูมิสารผลจากรัฐมนตรีช่วยให้เป็นรัฐมนตรีว่าการต่อไป แล้วให้คุณมุกดาพงสมบัติขึ้นเป็นรัฐมนตรีช่วยอีกคนนึงอ่า แล้วให้คุณเรืองเดชสุวรรณฝ่ายขึ้นเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาไทยไปซะเลย ธนิตมาศรีพิทักษ์เหมือนกันทุกคนครับ ถ้ามีอำนาจจะตั้งวันนี้เลย ก็ขอยกมือไหว้ท่านทักษิณชินวัตรครับเดี๋ยวนี้ดูอยู่ปรบมือให้ทักษิณเลยครับ คนขอนแก่นไม่ลืมท่าน ไม่ลืมท่านเด็ดขาด สุขภาพพลามัยแข็งแรง คนขอนแก่นพร้อมจะไปรับท่านที่สนามบินสุวรรณภูมิ แต่ต้องเรียงลำดับให้กาฬสินธุ์ไปก่อนกอไก่ กรุงเทพไปก่อนแล้วมาขอนแก่นอุบลอยู่พูด ตามเรียงลำดับไม่ใช่ครับ ท่านทักษิณอยู่สบายอยู่ต่างประเทศสบายมาก เราตายอีกสองร้อยศาสตร์ยังใส่เงินมาท่านเบิดอยู่ เงินไม่ได้โกงใครครับ พรรคประชาธิปัตย์ถึงกลัวนักกลัวหนาถ้าทักษิณมากูตายแน่ ประชาธิปัตย์หวงแหนว่าเงินจะเอาคืนมาทำไมเห็นด้วยกับการรัฐประหารร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจึงถามว่าพรรคประชาธิปัตย์ ถามนายพิชัยรัตนกุลถามนายมารุตบุญนาคถามนายบัญญัติบรรทัดฐานถามนายชวนหลีกภัย คุณยังอยู่ดีสบายเหรอ คุณเห็นพฤติกรรมของสสพวกคุณทำอย่างนี้ แล้วคุณยังอยู่ได้เหรอ คุณไปรับรองความประพฤติที่เลวทรามแบบอันธพาลอย่างนี้ได้อย่างไร ผมขอ ให้พรรคประชาธิปัตย์จำผมไว้เที่ยวหน้าคุณได้ประมาณไม่ถึงหกสิบคนครับ ขอนแก่นเนี่ยอย่าได้มากวนเลย นับนิ้วตีนแล้วนิ้วมือแล้วว่าท่านได้พ่อผู้ผมดอก ขอนแก่นเที่ยวหน้ายังจะต้องยกจังหวัดเหมือนเดิม ไม่มีเงื่อนไขอื่น กินเหล้าแล้วได้แค่เบอร์ไหนเช่นเดียวกัน รับเงินหมามากาเบอร์หนึ่งเหมือนเดิม คุณพูดอะไรไว้ แล้วคุณลืม เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ พันธมิตรประชาชนประชาธิปไตย คุณพิภพธงชัยพูดว่าแก้ได้ พี่น้องที่เคารพนายจรัญภักดีธนากุล เป็นรอง ประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบบอกแก้ได้ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บอกรับไปก่อนแล้วไปแก้ทีหลัง เป็นหน้าที่ของสมาชิกรัฐสภาซึ่งจะแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ผมอยากให้ท่านได้ดูคลิปวิดีโอนะครับผมเตรียมมาครับ ดูพอใจก็ปรบมือไม่พอใจก็โห่คำพูดมันหน่อย ถ้าพร้อมเจ้าหน้าที่เชิญเลยนะครับ ตั้งแต่พิภพธงชัยเป็นต้นไป เราจะได้ดูกำพืชว่าพวกนี้พูดอย่างวันนั้นอย่าง
ไปสู่การปฏิรูปทางการเมือง ใน การแก้ไขมาตราต่างๆที่ยังไม่สมบูรณ์ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เงื่อนไขอันนี้จะดูทางการเมือง โดยมีประชาชนมีส่วนร่วมอย่างกว้างขวาง และจะต้องนำรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าห้าศูนย์ ถ้าผ่านนะครับ นำไปสู่การปฏิรูปการเมืองที่ให้ตัวแทนของประชาชนเนี่ยเข้ามาดูรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งหมด แล้วก็จัดการใหม่
ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เรายอมรับว่า ไม่ใช่รัฐธรรมนูญที่ดีที่สุดสมบูรณ์ที่สุด แต่ เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด ของการกลับคืนมาแห่งอำนาจของประชาชน การที่เราลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย จะให้ผลดีคือยุติ ระบบ ปฏิวัติรัฐประหารทันทีคมช.สิ้นสภาพทันทีนะครับ ส่วนว่ารัฐธรรมนูญนี้ไม่ดีมีข้อบกพร่องมีบางจุดหลายจุดที่ ท่านนำเสนอมาเนี่ย เราเริ่มกระบวนการแก้ไข นะครับการแก้ไขเนี่ย ผมก็อยากจะให้เราทำแบบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ เราเราเสนอแบบให้ ห้าหมื่น คนเท่านั้นครับ แล้วก็สสในสภาหนึ่งในสี่เท่านั้นครับ เสนอแก้ไขมาตราเดียวแบบที่เราเริ่มทำในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วให้กระบวนการนั้นน่ะ จัดทำกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญของประชาชนขึ้นใหม่
ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าผมลงผู้แทน แล้วได้รับเลือกตั้งเป็นผู้แทนเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผมได้ประโยชน์จากฉบับนี้ ผมไม่เป็นผู้แทน ผมก็จะยกมือแก้ไขฉบับนี้ และผมเชื่อว่ามีคนเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาที่คิดเหมือนผม เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าแก้ไขได้นะครับ และการที่ประชาชนเข้าชื่อ ได้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เคยมีสิทธินี้มาก่อน จะเป็นแรงกดดัน ไม่มากก็น้อยต่อพรรคการเมืองให้มีการตอบสนอง เพราะฉะนั้นผมยังมั่นใจว่าฉบับนี้แก้ไขได้ แล้วก็ถ้ารับไปเนี่ยบ้านเมืองก็เดินหน้าได้นะครับกลับคืนสู่สภาวะปกตินะครับ มันไม่เลิศเลอมันไม่สมบูรณ์หรอกครับ แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายคนกลัวนะครับ นี่คือแนวทางที่ผมมองจากสภาพความเป็นจริงที่ติดตามการร่างแล้วก็จากประสบการณ์การทำงานการเมืองมาประมาณ สิบห้า ปีครับ ผมไม่ขัดข้องแล้วครับ ถ้าในอนาคตเหมือนกับที่คณะกรรมการสมานฉันท์เสนอไว้ว่าในระยะกลางระยะยาว อยากจะทำสสรกันอีกรอบไหม อยากจะเอาเรื่องนี้ไปหาเสียงกันในการเลือกตั้งครั้งหน้า ไม่ขัดข้องเลยครับ ก็มาถึงรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แน่นอนครับ มาจากการรัฐประหาร และตรงนี้ครับที่มันเป็นเหมือนกับแผลอยู่ในจิตใจของหลายๆคน บางคนไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ แต่ไม่ชอบ เพราะมาจากการรัฐประหารเป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้ แต่เจตนาผมเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรแอบแฝง และผมเดินหน้าเสนอให้รัฐสภาช่วยกันทำเรื่องนี้เถอะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือว่าเรายืนยันว่ารัฐสภาแห่งนี้เนี่ย มีความชอบธรรมมีอำนาจตามที่รัฐธรรมนูญให้อำนาจเราไว้ในเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แต่เราจะใช้อำนาจนั้นด้วยความรับผิดชอบ